One, two, three, come on!
Come on, come on.
พี่น้องๆชาว nolimit ทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MINIZA พาซิ่งแล้วนะครับ วันนี้พี่จะพาไปชมไฮไลท์ประจำวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใครจะได้แชมป์ไปครอบครองนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับไป เราก็มาเริ่มในคู่แรกเลยนะครับระหว่างมิก เอ็ม เค ปะทะกุ้งแคซี่นะครับ เรามาดูเลยนะครับใน run แรกนะครับ มาถึงทั้งคู่เบอร์เลยนะครับ ไม่รอช้า เรามารอดูเลยนะครับ รอรถทั้งคู่เข้าไฟครับ รถทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แต่กุ้งห่างหายรายการ MINIZA ไปนานมากเลยนะครับ กับการได้รับแชมป์นะครับ แต่ลงทุกวันนะครับ รอไฟเขียวติดครับ ไฟเขียวติดแล้วครับทั้งคู่กระโจนออกไปครับ เป็นพี่มิกดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับในรอบแรกครับ เป็นมิก เอ็ม เค ที่เข้าไปก่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ เป็นมิก เอ็ม เค ที่เข้าไปก่อนใน run แรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน run ที่สองครับว่ากุ้งจะแก้เกมกลับมาได้หรือไม่ กุ้งจะมาทวงบัลลังก์แชมป์คืนได้หรือไม่ครับ หลังจากที่ห่างหายกับแชมป์ในการนี้ไปนานนะครับ มานะครับทั้งคู่มาถึงก็เบอร์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ กุ้งลงทุกวันนะครับ รายการ MINIZA พาซิ่งกุ้งเป็นตัวยืนได้ก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้แชมป์นะครับ ครั้งนี้เขาจะมาทวงบัลลังก์แชมป์คืนได้หรือเปล่านะครับ รอไฟเขียวติดครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ไฟเขียวติดครับ ออกไปครับ หัวเสมอไหมครับ สูสีดูดี กุ้งฉีกแล้ว กุ้งฉีกแล้ว กุ้งขึ้นนำไปนิดนึงครับ กุ้งเข้าเส้นไปก่อนครับ เป็น run ที่สองที่กุ้งตีกลับมาเสมอได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน run ตัดสินครับ run ดีกาครับว่า กุ้งจะสู้วิมิกได้หรือเปล่านะครับ ว่าวิมิก เอ็ม เค จะชนะเข้ารอบสองไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ มาถึงก็เดือดเลยนะครับกับคู่แรกนะครับ ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ รายการนี้ดุเดือดเผ็ดมันนะครับ รับประกันความมันความเร้าใจที่นี่ที่เดียว MINIZA พาซิ่งนั่นเอง รอไฟเขียวติดครับ ไฟเขียวติดครับทั้งคู่กระโจนออกครับ พี่มิกออกฟาวครับ โอ้โห เป็นกุ้งครับที่ได้ตั๋วใบแรกเข้าไปก่อนนะครับ กุ้งเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ในรอบที่สองนะครับ กุ้งจะไปเจอใครนะครับ กุ้งมาเจอกับเปเป้โฟลิงอีกแล้วนะครับผม มาถึงรอนะครับ มาถึงทั้งคู่ก็เบิร์นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในรายการแข่งขันของ MINIZA พาซิ่งนะครับ จัดขึ้นทุกวันนะครับ น้องๆคนไหนอยากร่วมสนุกนะครับ ทักเฟซพี่มานะครับ เดี๋ยวพี่ดึงเข้ากลุ่มนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ เรามาดูในการแข่งขันกันก่อนนะครับ ไฮไลท์ประจำวันนะครับ มีลงให้ทุกวันนะครับ รอไฟเขียวติดครับ ก่อรอบไปที่หมื่นรอบทั้งคู่แล้วครับ ไฟเขียวติดครับทั้งคู่กระโจนออกใครครับเป็นเปเป้ครับที่ออกฟาวไปก่อนนะครับกุ้งครับชนะไปก่อนนะครับใน run แรกเดี๋ยวเรามาดูใน run ที่สองนะครับว่าเปเป้โฟลิงจะแก้เกมกลับมาได้หรือไม่เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับ run ที่สองนะครับกุ้งจะตัดสินเด็ดขาดใน run นี้เลยหรือว่าจะยื้อไปถึงดีกานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าใครจะได้ตั๋วใบสุดท้ายเข้าไปชิงนะครับมีทางด้านของเพชรแคซี่รอชิงอยู่แล้วนะครับสังกัดเดียวกับทางกุ้งแคซี่นะครับจะเป็นโฟลิงไปชิงกับแคซี่หรือว่าแคซี่จะชิงกันเองนะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมรับดูเลยนะครับ รอไฟเขียวติครับ เดือดจริงๆนะครับคู่นี้ ไฟเขียวติครับกุ้งออกฟาวครับโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูครับ ในรันนี้ กุ้งแพ้ไปครับ มาดูกันในรันสุดท้ายนะครับรันตัดสินดีกานะครับตั๋วใบสุดท้ายที่ได้เข้าไปชิงกับเพชรแคซี่นะครับว่ากุ้งจะทำได้ไหมครับเมื่อกี้กุ้งมือสั่นนิดๆนะครับออกฟาวไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรันนี้ครับว่าจะแก้เกมกลับมาได้หรือไม่นะครับหรือว่าจานเป้จะคว้าตั๋วใบสุดท้ายเข้าไปชิงกับทางด้านของเพชรแคซี่นะครับรอรถเข้าไฟครับ ไฟเหลืองที่สองดวงนะครับก่อรอบไปที่หมื่นรอบทั้งคู่นะครับรอไฟเขียวครับ ไฟเขียวติดแล้วครับทั้งคู่กระโจนออกครับเป็นเปเป้โฟลิงที่ออกฟาวครับโอ้โหตกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับเป็นกุ้งแคซี่เข้าไปชิงกับเพชรแคซี่นะครับแคซี่กับแคซี่ชิงกันเองนะครับ แต่ไม่มีการยอมกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ มาถึงทั้งคู่ก็เบอร์เลยนะครับรายการนี้เดือดนะครับไม่มีการยอมไม่มีใครยอมใครสังกัดเดียวกันก็พร้อมที่จะเชือดกันตลอดนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ว่ากุ้งจะรัก จะทวงบัลลังก์แชมป์คืนได้หรือเปล่านะครับ เราต้องมาติดตามกันเลยนะครับกุ้งเคยเป็นแชมป์รายการนี้ไปแล้วนะครับรอไฟเขียวติครับ ไฟเขียวติดแล้วครับโอ้โหทั้งคู่ออกมาสูสีครับแต่เป็นเพชรที่ดีกว่าในรันแรกอย่างเห็นได้ชัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในรันแรกเป็นกุ้งแคซี่แพ้เพชรไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรันที่สองเลยนะครับว่ากุ้งจะทำยังไงครับแก้เกมยังไงครับจะมือสั่นออกฟาวหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมรับดูเลยนะครับมาถึงทั้งคู่เบิร์นเลยนะครับในรันที่สองนะครับถ้ากุ้งเสมอได้ก็จะไปตัดสินกันในรันสุดท้ายรันดีกานั่นเองนะครับแต่ถ้ากุ้งแพ้ก็คือจบเลยนะครับเพชรปิดกล่องเลยนะครับเพชรรับแชมป์เลยนะครับ มาแล้วนะครับทั้งคู่ เข้าไฟเหลืองทั้งคู่แล้วนะครับขอรอบไปที่หมื่นรอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับรอไฟเขียวติครับ ไฟเขียวติแล้วครับทั้งคู่กระโจนออกไปครับเป็นกุ้งดีกว่าครับเป็นกุ้งดีกว่าครับรถสูสีกันมารถสูสีกันมาเดี๋ยวเรามาดูเวลาครับ โอ้โหเป็นกุ้งครับที่เข้าไปครับในรันที่สองครับเสมอมาหนึ่งหนึ่งครับมาดูในรันตัดสินครับรันสุดท้ายรันตีกาครับ รันนี้จะได้รับแชมป์แล้วนะครับใครชนะได้รับแชมป์ไปเลยนะครับสำหรับรายการประจำวันนี้ ทั้งคู่มาถึงก็เบอร์เลยนะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆผมบอกแล้วครับต่อให้เป็นสังกัดเดียวกันมาเจอกันเองก็ไม่มีใครยอมใครครับในรายการ MINIZA พาซิ่งนั่นเอง พร้อมแล้วนะครับ รอรถเข้าไฟครับ รถทั้งคู่เข้าไฟนะครับกอรอบไปที่หมื่นรอบครับรอไฟเขียวที่ครับ ไฟเขียวติดแล้วครับทั้งคู่กระโจนออกไปครับเป็นกุ้งครับสูสีดูดิสูสีดูดิไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครเป็นกุ้งครับที่ได้รับแชมป์ไปในวันนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆน้องก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไฮไลท์ประจำวันนี้แชมป์ของเราได้แก่กุ้งแคซี่นั่นเองครั้งหน้าแชมป์ของเราจะเป็นใครฝากน้องกดติดตามไปเลยนะครับส่วนน้องคนไหนที่อยากร่วมสนุกในรายการ MINIZA พาซิ่งนะครับให้น้องๆทักเฟซพี่มาส่วนตัวนะครับในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนที่รอการจูนรถนะครับที่ขอเข้ามานะครับ พี่กำลังจูนให้อยู่นะครับและกำลังเก็บรายละเอียดให้อยู่นะครับให้เวลามันดีที่สุดนะครับฝากน้องนะครับ ติชมกันเข้ามานะครับใต้คอมเมนต์นะครับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ